กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะฮะ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมา update patch นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ ก็ดูจากตัวละครใน background นะครับ ก็ คงเดากันได้ไม่ยากนะฮะว่าอัปเดตรอบนี้มีอะไรใหม่แน่นอนนะฮะ โอเค ไม่รอช้าแล้วครับ ไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ ก็ประกาศนะครับ จะปิดเซิร์ฟครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับ แปดโมงถึง สิบโมงนะ แล้วก็จะให้ของชดเชยนะครับ เป็นคอร์สสามร้อยครับ อิเทเนียม หนึ่งพัน อะไรอัปเดตใหม่มาบ้างนะครับ กิจกรรมเพิ่มตอนอีเวนต์ทางเดินเยือกแข็งและเปิดภารกิจอีเวนต์และร้านค้าอีเวนต์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางเดินเยือกแข็งก็ไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมว่าใครนะฮะ แล้วก็มีท้าทายครับ เพิ่มอีเวนต์ท้าทายความรู้ต้องห้ามนะครับ แล้วก็มีหน่วย Re-Arm ครับ ติดอาวุธใหม่ครับ น้องรีเวทนะฮะ อ่า แล้วก็เนี่ยครับสรรหาครับ เพิ่มการสรรหารับสุดยอดที่มีความน่าเป็นของเรจิน่าเมกเกรดี้ครับผมมาแล้วนะฮะ คือเรจิน่ารีเอ่อ Awake นั่นแหละ นะครับผม มาแล้วนะฮะ เออ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีลูน่าด้วยนะครับ เป็นตัว SSR นะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่ามากันครบเซตเลยทีเดียว มาทั้ง Awake Re-Arm SSR นะฮะ นี่ใครที่ยังไม่เคยนะครับ เห็นเนื้อเรื่องของเรจิน่านะครับ นี่เลยฮะ ทางเดินเยือกแข็งเปิดกิจกรรมภารกิจนะฮะ วันที่สี่ ไม่ใช่ขอโทษ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สี่ เมษายนนะครับ นี่แหละฮะ ก็ไปดูเนื้อเรื่องกันได้ครับว่าเรจิน่า ทำยังไงถึงเป็น Awake ได้นะ ถัดมาครับ อันนี้เป็นลูน่านะครับ เป็นตัว SSR นะอ่าผมลืมบอกไปนะครับว่าเรจิน่าเนี่ย เป็น Awake ที่เก่งมากนะครับ บอกเลยว่า ตอนที่มาในเกาหลีแรกๆเนี่ย โอ้โห โอ พี จัดๆเลยนะ damage เวอร์วังมากนะครับ ถึงว่าคอสจะเจ็ดก็เหอะ แต่ damage เวอร์วังจริงๆนะ ใครเล่น พี วี พี นะครับ หรือ พี วี อี เนี่ย ใส่ไปได้เลยครับ damage เชื่อถือได้นะครับ อย่างโหดนะ ข้อเสียนิดเดียวครับ ระวังตัวล้วงละกันนะครับ เพราะว่าเรจิน่าค่อนข้างบางนิดนึง แล้วก็ระวังพวก sniper ด้วยนะฮะ หมดคลัง Re-Arm อะไรเงี้ย ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ก็ประประมาณนี้ไอ้พวกอลิซาเบธอะไรเงี้ยนะ ตัวจัดการเรจิน่าได้เลยนะครับ ก็เวลาจะฆ่าเขาก็ดูพวกเกราะของเรจิน่าด้วยละกัน เพราะเรจิน่าก็มีเกราะน้ำแข็งด้วยนะครับ นะแต่ว่าบอกเลย damage ดีแน่นอนนะครับ เล่นใน พี วี พี พี วี อี เนี่ยได้เลยนะ แนะนำให้เปิดทุกคนนะครับ อ่ะถัดไปเป็นลูน่านะครับลูน่า จะทำให้ ทีมวงดนตรีของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ Maestro นะฮะบอกเลยว่า love เลยนะครับ พี วี พี ครับผมตัวนี้เลยฮะลูน่าครับต้องบอกว่าลูน่าข้อเสียเดียวคือเป็นสายตั้งรับที่อยู่บนฟ้านะครับฉะนั้น เวลาเล่นลูน่าเนี่ย เอาตัวมากันข้างหน้าไปด้วยนะครับแล้วก็ลูน่าจะรับ damage แทนเพื่อนนะครับ damage จะเข้าตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น ถ้า มีตัวที่โดนรับ damage เยอะๆลูน่าอาจจะตายไวนิดนึงนะครับแต่ว่าลูน่าเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมงานวงดนตรีนะครับฉะนั้น มันได้ buff Maestro นะใครเล่นทีม Maestro ใน พี วี พี เนี่ยมีลูน่านะโอ้โหสุดยอดครับ Maestro ตายยากมากขึ้นเยอะเลย นะวางน้องให้ดีๆแล้วกันนะครับรับรองประโยชน์มหาศาลนะครับตัวนี้ใครเล่น พี วี พี นะแนะนำให้เปิดครับโดยเฉพาะเล่นกับทีม Maestro นะครับใครเล่น พี วี อี ก็ข้ามไปนะจ๊ะ นะอันนี้ก็เป็น Regina m c g r e d y นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ Awake นะ นะครับเท่มากนะครับเท่มากคลิปผมโดนลบไปแล้วนะฮะนี่ อ่ะถัดมาเป็น Rivet Re-Arm นะฮะ นี่ Rivet เนี่ยตัวธรรมดาก็รู้คุณสมบัติอยู่แล้วนะครับก็จัดการอ่าจะมีพลังโจมตีพวกเคาน์เตอร์แรงขึ้นนะโจมตีใส่เคาน์เตอร์แรงขึ้นนะครับพอ Re-Arm ก็ยิ่งเก่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีความสามารถเพิ่มเติมด้วย นะสามารถยิงใส่วัตถุ corrupt ได้แรงขึ้นเช่นกันครับฉะนั้น ใครที่เล่นพวกมินิสตราหรือเล่นพวกอ่า อะไรอ่ะ อ่าไอไอที่มันเสกจากมินิสตรานะครับ รับรองโดนรีเวทเข้าไปครับร้องเลยนะฮะ แล้วก็รีเวทเนี่ย Re-Arm เนี่ยแนะนำให้ทำนะไปได้ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี นะครับ ดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะ นะฮะ โอเคอันนี้ก็ หมดแล้วนะครับที่อัปเดตที่เหลือจะเป็นเรื่องของร้านค้าแล้ว ร้านค้าก็จะเพิ่มแพ็กเกจสรรหาสุดยอดนะครับ ตามที่เลจิน่ามานั่นแหละฮะแล้วก็ร้านค้า login ครับ login เข้าเกมวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมครับถึงยี่สิบหกครับ รับรางวัลพิเศษครับอีเทเนียม สามพัน โมดูลเสริมพลัง ที สี่ คูณสิบนะครับแกนฟิวชั่นคูณห้าเลยนะครับ ดีมากเลยนะ อืม แล้วก็มีแก้ไขนิดหน่อยมีแก้ไขปัญหาในเรื่องลองความกลัวครั้งเก่าหนึ่งถึงสี่ที่ไม่สามารถรับจดหมายจากสมาคมได้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค patch วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมก็ประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าสามตัวใหม่ที่เข้ามา แนะนำหมดเลยนะครับใครเล่น พี วี พี น้องลูน่าถ้าเกิดว่าไม่เล่น Maestro ก็ข้ามได้อยู่นะฮะ ส่วนเลจิน่า Awake รีเวท Re-Arm แนะนำให้ ทำและเปิดหาเป็นอย่างยิ่งนะจ๊ะ พลาดแล้วจะเสียดายนะเออโดยเฉพาะเลจิน่านะครับอนาคตก็จะมี Awake ตัวโหดมาหมดเลยก็ จริงๆคือมันหลังๆเนี่ย Awake มันดีหมดเลยนะ นะครับใครที่ถามว่าเปิดไหมข้ามไหมยังไงผมก็บอกว่าให้เปิดหมดนะครับตอนนี้นะครับ Awake ดีหมดเลยชิวิว Awake ก็เก่ง นะครับ อะไรอีกอ่ะเอ่อ น้องน้องเก้าอี้อ่ะก็เก่งนะครับผมลืมชื่อขออภัยด้วยนะครับเก่งหมดเลย นะ แต่ว่าของเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับกว่าเมคตัวใหม่จะมาก็อีกเดือนหนึ่งฉะนั้นณวินาทีนี้เรจิน่าก่อนนะจ๊ะ รับรอง พี วี พี นี่โอ้โหใช้ week แรกให้คุ้มนะเพราะ week ที่สองโดนแบนแน่นอนนะครับ <laughs> โอเค ใครที่ยังไม่ทำ Re-Arm เอสโรซาหรือว่า Re-Arm หมดคลังก็เตรียมไว้นะครับเพราะว่าเรจิน่ามาเนี่ย ต้องใช้ในการจัดการน้องเขานะครับผม นะไม่งั้นจะหาไม่เตือนนะจ๊ะโอเคงั้นอัปเดตวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบาย